วันนั้นเราเดินหลงไปในตรอกเล็กๆ ย่านชานเมือง จนเจอร้านขายของเก่าฝุ่นเกรอะแห่งหนึ่ง กลิ่นอับๆ ลอยออกมาพร้อมบรรยากาศชวนขนลุก แต่สายตาเรากลับไปสะดุดเข้ากับกล่องดนตรีไม้แกะสลักสวยงาม วางอยู่มุมมืด มันดูเก่าแก่ ลานขึ้นสนิม เรากลับรู้สึกต้องมนต์บางอย่าง เลยตัดสินใจซื้อมันกลับมาแบบไม่ลังเลเลย พอตกดึกคืนแรกที่ได้มันมา เสียงเพลงจากกล่องดนตรีก็เริ่มบรรเลงขึ้นมาเองเบาๆ เราไม่ได้ไขลานมันด้วยซ้ำ เสียงใสๆลอยวนอยู่กลางห้อง เหมือนมีใครอยู่ตรงนั้นด้วยกัน เราเริ่มหลอนมากขึ้นทุกคืน เพราะเสียงเพลงจะดังขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากมุมมืดตลอดเวลา จนคืนหนึ่ง เสียงเพลงมันเปลี่ยนไป กลายเป็นทำนองโหยหวน ปนเสียงสะอื้นคล้ายเด็ก เราขนลุกซู่ไปทั้งตัว เมื่อเห็นเงาร่างจางๆของเด็กผู้หญิงกำลังยืนมองเราอยู่ข้างเตียง เรารีบคว้ากล่องดนตรีนั้นแล้วปาออกไปนอกหน้าต่างทันที เสียงกรีดร้องสั้นๆ ดังขึ้น พร้อมกับเสียงกล่องกระทบพื้นด้านล่างที่แตกกระจาย หลังจากนั้นห้องเราก็กลับมาเงียบสงบอีกครั้ง ไม่มีเสียงเพลงชวนหลอน ไม่มีเงาอะไรอีกเลย แต่ทุกวันนี้เราก็ยังไม่กล้าเดินผ่านตรอกนั้นอีกเลยจริงๆ ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง